เซกาเราก็ประมาณ30 กว่าโลเองนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ที่โรงเรียนบ้านส้มกอกนะคะ
เจ็ดสีก็แค่ปากซอยใช่ไหม
คุณครู เทวรัตน์สุภาปุได้กล่าวอำลา
ถ้าใจเราคิดถึงกันนะคะไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน
เนื่องจากไปรับตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะคะ
ก็ไปหากันได้
วันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นมีความสุขนะคะ
เนาะ
แล้วเราก็จัดกิจกรรมของโรงเรียนด้วยเช่นกัน ขอให้คุณครูขิงจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รับตำแหน่งหน้าที่ที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ
ครูได้พร่ำได้สอนพวกเรา ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะจากครูหรือจากครูคนใดก็ตามให้เก็บเอาไปคิดแล้วเอาไปปฏิบัติ แล้วเอาไปปรับปรุงตัวเองด้วย ก็สุดท้ายนี้นะคะคุณครูก็ไม่มีอะไรอยากจะบอกพวกเรามาก ก็อยากจะบอกว่า ขอให้พวกหนูทุกคนเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็ขอให้คิดถึงคุณครูด้วย ที่คุณครูต้องย้ายไป ก็เพื่อการ คุณครูย้ายไปเป็นอะไรรู้ไหมคะย้ายไปตำแหน่งอะไรรู้ไหม มีใครทราบบ้าง ย้ายไปเพื่อไปดำรงตำแหน่ง รองผอ.สถานศึกษา มีเรื่องอยากบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าไม่ว่าคุณครูจะย้ายหรือจะเปลี่ยนตำแหน่ง ไปเป็นตำแหน่งใดหรือจะย้ายไปอยู่ที่ใดแต่ให้นักเรียนจำไว้ว่า นักเรียนทุกคน คือลูกศิษย์ของคุณครูแล้วก็คือลูกของคุณครูที่น่ารัก อยากให้จำไว้ว่าคุณครูคนนี้มีแต่ความรักความห่วงใยแล้วก็ความหวังดีให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ สุดท้ายจริงๆไม่อยากพูดเยอะกว่านี้กลัวตัวเองจะร้องไห้นะคะสุดท้ายนี้จริงๆขออวยพรให้พวกเราทุกคนพนมมือลูก คุณครูขออวยพรให้ลูกๆของคุณครูทุกคนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงชั้นป.6 มีความสุขมากๆสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรใดๆทั้งสิ้นขอให้เป็นเด็กดีของคุณครูเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เด็กดีของคุณครูผอ.แล้วก็ให้พวกเรานี่จง นำคำสอนทุกเรื่องทุกอย่างที่ครูได้พร่ำได้สอนเก็บไปคิดเก็บไปปฏิบัติตัวเองเก็บไปทำให้ตัวเองได้ดีขึ้น เป็นลูกๆที่น่ารักเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้ง ลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกลิงหรือลูกอะไรก็ตามนะคะให้เด็กๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญสาธุค่ะแค่นี้ละค่ะ โอเคค่ะ ส่งคิวนะคะส่งคิว
นักเรียนนะคะได้เข้ามาแสดงความรัก กับครูขิงเป็นภาพที่อบอุ่นนะคะในการจากลานะหมายถึงว่าจากไปดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะของโรงเรียนเจ็ดสีไม่ไกลไม่ไกลของเรานี่เอง
เฮ้ย แก้มไห้ละไห้ซะละ อันแกล้งบิ้วกันก็บิ้วกันดีดี อันไหนไปไหนแล้วนักเรียนใหม่ อ๋อ นั่นบ่ลูก หนูก็จะลา ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เราต้องจากไป เราก็เสียใจใช่ไหม คุณครูเข้าใจ วันนี้เราก็จะได้ลาคุณครูขิงพร้อมกันเนาะ คุณครูขิงเขาก็จะเจริญเติบโตไปในหน้าที่การงานของเขานะลูกนะ นางแก้มตลอด นางแก้มเว้ายาก เพราะว่าสิไปอยู่จ้อยละได้บาดนี้ได้ คนพาลัง เออ เธอกลับไปเถอะ ไม่ก็ได้ บอกแล้วไปลักดอกกุหลาบมา ซุมมาลักดอก